สวัสดีครับ สวัสดี FC บังแง๊ะทีเด็ดบอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันนะครับในวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนะครับ ใครตามผมร่ำรวยแน่นอนทุกคนนะครับ โอ้โห 3 ตัวเน้นๆนะครับ เข้าเต็มทุกตัวครับ คู่แรกนะครับเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนซีคู่นี้แมนซีแบกราคามาเยือนอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนี่ครับ เป็นไปตามคาดแมนซีบุกชนะ 3-1 คู่ที่ 2 ครับ ราโยบาเยกาโน่นะครับ เปิดบ้านพบกับเซบียาในศึกลาลิก้าสเปนนะครับ ราโยเป็นต่อที่ปอปอนะครับ คู่นี้ผมให้วางเซบียาก็หวานเจี๊ยบครับ เซบียาบุกชนะราโยถึงบ้าน 2-1 คู่ที่ 3 ครับ คู่สุดท้ายโรม่าพบกับกายารีคู่นี้ผมให้วางโรม่าและให้เป็นทีเด็ดประจำวันนะครับ โรม่าก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะกายารีไป 4-0 นะครับ ใครตามก็ร่ำรวยกันทุกคนแน่นอนนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับ จอร์แดนพบกับเกาหลีใต้ในศึกเอเชียนคัพคู่นี้เริ่มเตะเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ผลงานที่เจอมา 2 นัดหลังนะครับ เกาหลีใต้ชนะ 1 และเสมอกัน 1 ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังของจอร์แดนครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดเพิ่งบุกชนะทาจิกิสถานได้ในศึกเอเชียนคัพ 1-0 ส่วนเกาหลีใต้นะครับ 6 นัดหลังยังไม่แพ้ใครครับ ชนะ 2 เสมอ 4 นัดล่าสุดก็บุกเสมอออสเตรเลียในเวลา และก็ไปชนะช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ 3-1 เรามาดูความพร้อมของนักเตะจอร์แดนกันก่อนนะครับ วันนี้ครับจอร์แดนไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับ บรรดาตัวหลักๆอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นอาลีโอวาน ยาซันอัลไนมัส และมูซาตามารีก็พร้อมลงสนามนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ครับก็เช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหาผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับ ตัวหลักอย่างพวกซอนฮึงมิน ลีคังอิน คิมมินแจก็พร้อมลงสนามช่วยทีมนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาให้เกาหลีใต้เป็นต่อที่ครึ่งควบลูกบวก 5 นะครับคู่นี้ผมชอบเกาหลีใต้ เกาหลีใต้มีดีพอครับที่จะเอาชนะจอร์แดนได้ในเวลาครับคู่นี้วางเกาหลีใต้ครับ คู่ที่ 2 ครับ เราไปที่ศึกฟุตบอลอังกฤษ FA ครับ วันนี้เซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดนี่ครับคู่นี้เริ่มเตะเวลา 2:45 นาทีตามเวลาบ้านเราครับ ผลงาน 5 นัดหลังที่เจอกันมาครับวัตฟอร์ดชนะ 1 เสมอกัน 2 และเซาท์แฮมป์ตันชนะ 2 นะครับก็พอสูสีนะครับพอสู้กันได้ครับคู่นี้ เรามาดูฟอร์ม 6 นัดหลังของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะลอตเทแฮมในศึกแชมเปี้ยนชิพ2-0 ส่วนทางด้านวัตฟอร์ดนะครับ6นัดหลังชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับเพิ่งมาสะดุดแพ้นัดล่าสุดครับที่เปิดบ้านแพ้คาร์ดิฟ1-0 ส่วนความพร้อมของเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้ก็ จะไม่มีโจอาริโบนะครับกองกลางตัวหลักที่ติด ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกัน ส่วนรอสจวตนะครับกองหน้าก็มีอาการ เจ็บนะครับที่กล้ามเนื้อก็ หมดสิทธิ์ลงครับแน่นอนวันนี้ และรวมไปถึงคามาดิลชูราเมน่านะครับตัวหลักที่เจ็บยาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนี้ก็จะปาเข้าเดือนที่4นะครับก็ยังไม่หายเจ็บนะครับ คาดว่าวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านรับมือด้วยระบบ 4-3-3 ไม่น่าเปิดบ้านรับมือนะ 4-3 นะครับน่าจะใส่บุกเต็มที่นะครับ มีรานเฟรเซอร์นะครับมีเควินมาร่าและเดวิดบรูซนะครับเป็นสามประสานในแดนหน้าแดนกลางครับวันนี้จะวางฟลินดาวส์ เชอาชาวนะครับรวมไปถึงอดัมอาร์มสตรองนะครับ คอยทำเกมลุกอยู่ด้านหลังครับ ส่วนวัตฟอร์ดครับวันนี้จะไม่มีเอโดคายองเบ้นะครับกองกลางที่เจ็บน่องตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่หายครับก็คาดว่าวันนี้จะใช้กองหน้าคู่เป็นมิเลสตารายโยวิชกับเอ็มมานูเอลเดนสนิทนะครับที่จะล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้เซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อที่1ลูก -5 นะครับคู่นี้ผมชอบวัตฟอร์ดจากใจครับผม แฮนดิแคปเซาท์แฮมป์ตันเปิดออกมาเยอะนะครับ1ลูกผมว่า วันนี้วัตฟอร์ดนะครับถ้าแพ้ก็เต็มที่ก็แค่เม็ดเดียวนะครับแต่ผมว่าอาจจะเสมอในเวลานี้ครับคู่นี้ผมชอบวัตฟอร์ดใส่วัตฟอร์ดไปครับ คู่ที่3ครับคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้ ไปกันที่ลาลิก้าสเปนครับวันนี้มายอร์กาจะเปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซียดัดคู่นี้เริ่มเตะเวลา 3:00 ตรงตามเวลาบ้านเรานี่ครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับเรอัลโซเซียดัดชนะ 4 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังของมายอร์กาเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับก็เพิ่งบุกแพ้แอตเลติกบิลเบา 4-0 ส่วนเรอัลโซเซดัดทีมเยือนนะครับ 6 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเพิ่งบุกเสมอคิโรนา0-0 นะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านมายอร์กากันก่อนนะครับวันนี้จะไม่มีปาโบมาเฟโอเพียงรายเดียวครับนอกนั้นพร้อมลงสนามนะครับวันนี้ จะใช้ไคราลินกับอับดอนปราสนี่ครับเป็นคู่หัวหอกแดนกลางครับวันนี้จะวางดานี่โรลิเกสเซกี้ดาเดโตนี่ลาโตโอมามาการเรนนะครับคอยควบคุมแดนกลางนะครับ ส่วนเลอัลโซเซดัดนะครับวันนี้จะไม่มีเซราโดเบเกอร์คิลาเทนีอัลบาโรโอริโอโซรา ไอเฮนมุนยอสและ การอสเฟอร์นันเดสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแต่ก็ไม่น่าจะส่งผล อะไรกับทีมมากเพราะว่าเหล่านี้ก็เป็นตัวสำรองนะครับ คาดว่าวันนี้นะครับจะมาเยือนในระบบ 4-3-3 นะครับจะใช้อังเดซิมวาอันเดบาเลเนเซียและมิเกลโอยาซาบาลนะครับเป็นสามประสานในแดนหน้า แดนกลางครับวันนี้จะวาง ปราอิสเมนเดสมาตินซูบีเมนดี้และมิเกลเมริโนนะครับคอยเดินเกมแดนกลาง แฮนดิแคปเปิดออกมาให้เลอัลโซเซดัดเป็นต่อที่ปป-5นะครับหรือว่า ถ้าบ้านเราก็ราคาเสมอนะครับเหมือนะครับคู่นี้ผมชอบเลอัลโซเซดัดนะครับช่วงหลังมาเจ้าบ้านอย่างมายอร์กาฟอร์มหลุดนะครับแพ้2นัดรวดแพ้ตั้งแต่เบสติสแพ้ตั้งแต่ บินเบานะครับฟอร์มหลุดมา2นัดแล้วนะครับส่วนโซเซดัดนี่ครับ ถ้าเทียบกันนะครับนัดที่แพ้นะครับต้องย้อนไปเมื่อวันที่13มกรานะครับที่แพ้แอตเลติกบินเบานะครับที่บุกไปเยือนนะครับก็เป็นแค่เกมเดียวที่แพ้นอกนั้นก็บุกชนะโอซาซูน่าบุกชนะเซลตาบิโก้ ทั้งโกปาเดเรแล้วก็ทั้งลาลิก้า นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอราโยแล้วก็บุกเสมอคิโรนานะครับคู่นี้วางโซเซดัดไปครับผมว่าไม่เสียตังค์แน่นอนครับกับ แฮนดิแคปปป-5หรือว่าถ้าจะให้ดีครับเล่นราคาเสมอได้ครับคู่นี้ชอบโซเซดัดนะครับ ครบถ้วนนะครับฟุตบอล3คู่3ลีกนะครับคู่แรกครับ เป็นฟุตบอลเอเชียนคัพจอร์แดนพบกับเกาหลีใต้คู่นี้เกาหลีใต้เป็นต่อที่ครึ่งครบลูกผมชอบเกาหลีใต้วันนี้ จะชนะนะครับจอร์แดนได้ในเวลานะครับคู่นี้ผมวางเกาหลีใต้ไป คู่ที่2ครับเซาท์แฮมป์ตันพบวัตฟอร์ดคู่นี้ผมชอบวัตฟอร์ดนะครับและให้เป็นตัวทีเด็ดด้วยนะครับวัตฟอร์ดผมว่าวัตฟอร์ด เต็มที่ก็บุกมาแพ้แค่เม็ดเดียวนะครับผมว่าไม่น่าขาดนะครับวัตฟอร์ดนะครับ ส่วน คู่ที่3ครับลาลิกาสเปนมายอร์กาพบกับเรอัลโซเซียดัดคู่นี้ผมชอบโซเซียดัดนะครับ3ตัวตรงครับนะฮะ เกาหลีใต้นะครับ วัตฟอร์ดแล้วก็เรอัลโซเซียดัดนะครับ ส่วนวันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับเป็นกิจกรรมทายผลบอลนี้ครับให้ทายผลบอลคู่ระหว่างมายอร์กาพบกับเรอัลโซเซียดัดนะครับคู่นี้ว่าจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับใครทายถูกรับเครดิตฟรี200 บาทนะครับใครที่คิดว่าท่านทายถูกนะครับก็ให้แอดไลน์ไปได้ที่ @tdedbal88 นะครับก็ สามารถ ทักได้เลยนะครับว่ามารับเครดิตฟรีถ้าท่านทายถูกนะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเอาไว้พบกับผมได้ในการสรุปผลบอลและวิเคราะห์บอลพรุ่งนี้ครับกราบสวัสดีครับ